และจะส่งสินค้าให้กับเรานะครับผมหน้าที่ของเราคือเป็นผู้ตามหาความต้องการของตลาดดีไซน์แล้วก็อัปโหลดลงไปใน Redbubble นะครับผมพอเราลูกค้าเข้า search เข้ามาในอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าเข้ามาใน Redbubble โดยตรงเขาเจอสินค้าของเราสติกเกอร์ของเราเขาก็จะซื้อปุ๊บพอซื้อเสร็จแล้ว Redbubble จะก็จะเป็นผู้ที่จะผลิตแล้วก็จัดส่งให้กับเรา พอจะส่งเรียบร้อยแล้วเขาก็จะส่ง royalty มาให้กับเรานะครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุน ไม่จำเป็นที่ต้องสต็อกสินค้า เราทุกอย่างจะเป็นในระบบดิจิตอลหมดเลยนะครับผม อันดับที่ สอง ขายไฟล์ดิจิตอลใน Creative Fabrica Creative Fabrica เป็นแพลตฟอร์มใหม่ค่อนข้างที่จะใหม่มากนะครับผมแต่ว่าโตไวพอสมควรนะผมไฟล์ที่ผมแนะนำให้ขายใน Creative Fabrica ก็จะเป็นในรูปแบบของไฟล์ พี เอ็น จี ไฟล์ เอส วี จี หรือว่า pattern ทั่วๆไปนะครับผมลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาซื้อสินค้าใน Creative Fabrica ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับผมเขาจะซื้อสินค้าของเราเพื่อที่จะไปผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปต่ออาจจะเป็นเสื้อแก้ว อะไรก็แล้วแต่กระเป๋าคือก็จะผลิตแล้วก็จะขายต่ออีกทีหนึ่งโอเคไหมครับผม จะบอกว่าแพลตฟอร์ม Creative Fabrica เนี่ยโตไวมากๆ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะนักเรียนผมหลายหลายสิบหลายร้อยคนเลย เริ่มมีรายได้หลักร้อย หลักพันเหรียญต่อเดือนจากธุรกิจใน Creative Fabrica ก็อยากจะฝากไว้ใครที่ยังไม่เริ่มธุรกิจนี้ให้เป็นเริ่มเลยนะครับผม อันดับที่ สาม ขายหนังสือผ่าน Amazon ในโปรแกรม Kindle Direct Publishing หรือ เค ดี พี ฟังถูกแล้วครับผมขายหนังสือใน Amazon อ่าคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันจะมีความต้องการในตลาดอยู่อีกหรอหนังสือออนไลน์เนี่ยจริงๆจะบอกว่าเป็นคำถามที่ดีครับ แต่ว่าหนังสือที่เราทำขายเนี่ยไม่ใช่หนังสือทั่วไป ไม่ใช่หนังสืออ่านทั่วๆไป เราจะทำหนังสือในรูปแบบพวก โน้ตบุ๊ก guestbook coloring book planner ครับผมที่มีความต้องการของตลาดที่ว่าคนไม่สามารถใช้เขาเรียกว่าอะไรระบบดิจิตอลได้คือต้องปริ้นออกมาทำอ่ะนึกออกปะถึงจะได้อรรถรสอันนี้จะเป็นหนังสือที่เราทำขายโอเคปะมันจะมันมันจะไม่ได้ยากคือผมบอกได้เลยว่าทุกคนสามารถทำได้ สามารถเรียนรู้ที่จะทำได้ แล้วผมเองอ่ะอัปโหลดหนังสือลงไปใน Amazon เนี่ยประมาณร้อยกว่าเล่มมั้งหลายปีที่แล้วนะไม่ได้แตะมาหลายเดือนมากเอ้ยหลายเดือนเป็นปีแล้วแหละไม่ได้แตะมา แต่ก็ยังมียอดขายเข้ามาทุกๆเดือนโอเคปะอยากจะฝากไว้ว่าอ่า Amazon เป็นเป็น marketplace ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้เนาะแล้วยิ่ง Amazon โตแล้วก็โตไปกับ Amazon ด้วยคือใครที่ยังไม่เริ่ม เค ดี พี ก็ให้เริ่มวันนี้เลยนะครับผมอันดับสุดท้ายนะครับผมไฮไลท์เลยนะครับผมขายเสื้อใน Amazon ในโปรแกรม Merch by Amazon หรือว่าชื่อใหม่ของเขาคือ Amazon Merch on Demand นะครับผมธุรกิจเนี้ยผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณตั้งใจทำกับมันคุณสามารถสร้างรายได้หลักได้เลย หรือไม่คุณสามารถเกษียณจากธุรกิจนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมคือผมเองทำธุรกิจนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะตอนนี้ก็หลายปีพอสมควรแล้วทำธุรกิจนี้มาพาร์ทไทม์ มียอดขายจากธุรกิจใน Merch by Amazon เนี่ยมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ royalty ประมาณ สองแสนห้าหมื่น เหรียญ อยากจะฝากไว้ว่าคุณสามารถเริ่มธุรกิจนี้ได้ และธุรกิจเนี้ย beauty ของมันก็จะคล้ายๆกับอ่า Redbubble โดยที่ว่าเราไม่ต้องสต็อกของ เราไม่ต้องผลิตของ เราไม่ต้องคอยคุยกับลูกค้า เราไม่ต้องคอยห่วงเรื่อง customer service เรามีหน้าที่ตามหาความต้องการของตลาด พอเจอตลาดแล้วเรามาออกแบบทำให้มันดีกว่าเดิม ถ้าเราเจอตลาดที่แบบว่ามันดีไซน์มันสวยๆ เราไม่ค่อยเก่งดีไซน์เราก็หา หาหาไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเจอ niche ที่แบบว่าเขาดีไซน์ไม่ค่อยสวย แล้วก็ไปทำให้มันดีกว่านั้น โอเคปะแล้วก็อัปโหลดลงไปใน Amazon พอคนซื้อเสร็จแล้ว Amazon จัดส่งเรียบร้อย เขาก็จะส่งเงินเป็น royalty ให้กับเรา โอเคปะอ่าคือข้อเสียของมันคือสมัครยาก ข้อเสียของ Amazon เนี่ย Merch by Amazon นะ ไม่ใช่ Amazon dot com นะ คือโปรแกรมของเขาคือ Merch by Amazon อ่า แต่จะขายใน Amazon dot com โอเคปะคือจะสมัครยากหลายๆ คนเข้าไปสมัครก็โดนปฏิเสธ แต่ว่าอยากจะฝากไว้ให้ไปลองสมัครดูก่อน ถ้าสมัครไม่ผ่านจริงๆ ทักมาหาผมหรือคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของผม บางทีผมจะมีเขาพร้อมมาขายอยู่นะครับผม คุณสามารถเข้ามาซื้อ แล้วเอาไปเปลี่ยนข้อมูล เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนอีเมลเป็น account ของคุณได้เลย เปลี่ยนวิธีการรับเงิน เอาไปพร้อมใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ผมอยากจะฝากไว้ สี่ แพลตฟอร์มนี้นะครับผม ผมเชื่อได้เลยว่าปี สองพันยี่สิบสาม สี่ แพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่น่าทำที่สุด เพราะว่ามันมันมันค่อนข้างที่จะ passive แล้วก็มันเป็นมันเป็นอะไรที่ดิจิตอลจริง ๆ โดยที่คุณไม่ต้องอ่าตัวของคุณไม่ต้องติดกับสินค้าโอเคว่าคุณสามารถอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนไทยผมเชื่อได้เลยว่าการที่คุณมีรายได้เสริมเดือนละ ห้าร้อย เหรียญพันเหรียญต่อเดือนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ผมก็เลยอยากจะหนุนใจให้ทุกคนที่ฟังอยู่นะตอนนี้เข้ามาเริ่มธุรกิจตรงนี้นะครับผมสุดท้ายผมอยากจะฝากให้คุณเข้ามากดไลค์กด subscribe ให้กับ channel ใหม่ของผม ทั้งใน YouTube Facebook และก็ใน TikTok ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากที่จะหาความรู้เพิ่มเติม อยากที่จะเรียนลึกมากกว่านี้นะครับผมอาจจะกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของผม หรือว่าถ้าอยากจะเป็นไวก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ผ่านคอร์สเรียนของผมได้นะครับผมสามารถคลิกเข้าไปในลิงก์ในเว็บไซต์ของผมได้ แล้วเข้าไปสมัครเรียนได้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ